ารถติดตามได้ที่ช่อง Lao Star Channel ค่ะ
นี่นะครับไหนๆมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดเพลงให้ฟัง อยากจะให้ลองเซิร์ฟเซิร์ฟฮิปฮอปสั้นๆเล็กๆน้อยๆได้ให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะสักนิดหนึ่งอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังน้องเพนนี่ซีนะฮะมาร้องฮิปฮอปให้ฟังกันก่อนดีกว่าเออเป็นเพลงในอัลบั้มของเขาด้วยเชิญเลยครับ แล้วก็ได้ฮะอะไรก็ได้ฮะ
เอาสักนิดนึง
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
Sincerely so sorry baby ขอให้เธอได้รับรู้ไม่หวังให้เธอได้เข้าใจ I know I'm a bad girl baby ขอโทษอีกทีกับการกระทำที่พลาดพลั้ง รู้ฉันผิดฉันเสียใจ คงไม่ผิดไปหรอก ถ้าเธอจะรักใคร ฉันคนนี้คงดีไม่พอตามใจที่ต้องการรักกันต่อไปก็มีแต่เจ็บช้ำปล่อยเธอ
ขอเสียงประมือให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ชื่ออีกครั้งหนึ่งอะไรนะครับ
เพนนี่ซีค่ะ
เพนนี่ซีแล้วตอนนี้นี่เห็นว่าเพนนี่ซีเนี่ยนะครับเอาอัลบั้มเนี่ยนะมาร่วมจำหน่ายด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่ารายได้ทั้งหมดวันนี้คือทำบุญค่ะ ร่วมทำบุญทั้งหมด
โอ้โห
อ๋อ
สวยและยังใจบุญด้วยนะครับ รายได้ทุกบาทนะครับที่ซื้อซีดีในวันนี้น้องไม่เอาตังค์เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะเอาตังค์ไปทำบุญ
ร่วมทำบุญใช่นะครับ
นะครับเยี่ยมมากครับ
แล้วก็จะซื้อแผ่นเท่าไหร่ก็ได้ด้วยนะครับนะ
สลึงหนึ่งก็ได้นะครับ
ได้หมดเลยนะครับก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ยนำแผ่นมาด้วยไหมฮะ อ่านำแผ่นมาด้วยนะครับเดี๋ยวเอา